ทุกอย่างเนี้ยนะครับคือมันแก้ไขได้ด้วยการที่ คุณมีตัวกลาง
จริงๆก็กลัวเพราะบางทีเราไม่ได้ทำกฎหมายโดยตรงเนาะ
ในการซื้อขายซึ่งตัวกลางในการซื้อขายเนี่ยก็คือการดูแลคู่สัญญาทั้งสองฝ่ายในการซื้อขายดาว
ก็มีความกังวลบ้างไม่บ้างอะไรเยอะเลย
โดยการผ่อนชำระค่างวดเนี่ยนะครับจะมีตัวกลางเนี่ยคอยดูแลทุกขั้นตอนเลย รวมถึงการทำสัญญาของทั้งสองฝ่ายนะครับ
อยู่ที่เนี่ยประมาณสามสี่ คันแล้วปลอดภัยทุกคันยังไม่ได้มีคันไหนที่รู้สึกว่า
สัญญาก็จะมีความรัดกุม แน่นอนว่ารัดกุมมากๆครับเพราะว่าเขาจะกำหนดในเรื่องของตัวกลางเข้าไปด้วย
ชัดเจน ความปลอดภัยกว่า
เพื่อให้ตัวกลางเนี่ยมีอำนาจชี้ขาด เวลาหากมีปัญหาในด้านกฎหมาย ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา ห้าเจ็ดสอง ผู้ที่มีสิทธิ์นำรถยนต์ออกเช่าซื้อหรือว่าขายดาวได้นะครับต้องเป็นเจ้าของเท่านั้นนะครับโดยคำว่าเจ้าของเนี่ยนะครับหมายถึงผู้มีกรรมสิทธิ์ในขณะที่ทำสัญญาเช่าซื้อ ถ้าหากเราวิเคราะห์แค่เผินๆใช่ไหมครับคำว่าเจ้าของเนี่ยก็คือไฟแนนซ์ใช่ไหมและเราเป็นแค่เพียงผู้ครอบครองเราไม่มีสิทธิ์หรือเปล่าที่จะเอารถเข้าไปขายคำตอบคือแบบนี้ฮะ ศาลฎีกานะครับเขาก็มีการขยายความคำว่าเจ้าของให้หมายความรวมถึงผู้ที่มีกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินในอนาคตโดยชอบด้วย ดังนั้นเนี่ยนะฮะผู้เช่าซื้อซึ่งอยู่ในฐานะที่เป็นผู้ที่กำลังจะมีกรรมสิทธิ์ในอนาคตโดยชอบ จึงมีสิทธิ์ที่จะนำรถเนี่ยนะครับไปขายดาวให้คนอื่นผ่อนต่อได้ แม้ยังไม่ได้เปลี่ยนสัญญานะก็สามารถทำได้ไม่ได้มีความผิดทางอาญาแต่อย่างใด ก็ตามในคำพิพากษาศาลฎีกาที่ปรากฏให้ท่านเนี่ยได้ลองไปหาข้อมูลดูนะครับ ซึ่งตัวกลางในการซื้อขายเนี่ยก็คือการดูแลคู่สัญญาทั้งสองฝ่ายในการซื้อขายดาว โดยการผ่อนชำระค่างวดเนี่ยนะครับจะมีตัวกลางเนี่ยคอยดูแลทุกขั้นตอนเลย รวมถึงการทำสัญญาของทั้งสองฝ่ายนะครับสัญญาก็จะมีความรัดกุมแน่นอนว่ารัดกุมมากๆครับเพราะว่าเขาจะกำหนดในเรื่องของตัวกลางเข้าไปด้วย เพื่อให้ตัวกลางเนี่ยมีอำนาจชี้ขาด เวลาหากมีปัญหาในด้านกฎหมาย
น้องเขาเขียนได้รัดกุมนะคะแล้วก็มีปัญหาอะไรเขาก็ตอบตอบตอบข้อข้อสงสัยเราได้เพราะบางทีเราไม่ได้ทำกฎหมายโดยตรงเนาะเราก็อาจจะมีข้อสงสัยในเงี้ยเขาก็ตอบได้ว่าเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะดีค่ะดีดีดูแล้วมีความน่าเชื่อถือเพราะจริงๆก็กลัวเพจมันก็มีอย่างที่รู้ว่ามันมันมีแค่ซื้อของเล็กๆมันก็มีเนาะเราพี่ดูแล้วมันมีความน่าเชื่อถือแล้วพอมาหน้างานจริงก็มีขั้นตอนให้เรามั่นใจได้ค่ะ
รัดกุมดีค่ะ ประมาณ สามถึงสี่ คันแล้วค่ะ โอเคค่ะ นัดก็คือทันทีเลย ไม่รอนาน <laughs> ของพี่อยู่ที่เนี่ยประมาณ สามสี่ คันแล้วปลอดภัยทุกคัน ยังไม่ได้มีคันไหนที่รู้สึกว่าเสี่ยงหรืออันตรายค่ะ
ค่อนข้างรัดกุมค่ะ ชัดเจน ปลอดภัยกว่าเราขายเอง บริการดีค่ะ แนะนำดีค่ะ ดูจากรีวิวด้วยเนาะหนึ่งดูจากรีวิวแล้วก็สองมันค่อนข้างมั่นใจเรื่องของตัวเอกสาร ความน่าจะเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเราซื้อขายเอง
อาอ่านแล้วค่ะ สัญญาจากที่อ่านก็รัดกุมทุกอย่างไม่มีปัญหาอะไร ก็รู้ว่าขายดาวมันจะมีปัญหาต่างๆ ตามมาใช่ไหมคะ อันนี้ก็มีความกังวลบ้าง ไม่บ้างอะไรเยอะเลย เยอะเลยค่ะแต่พอสงสัยอะไรอย่างเงี้ยก็ถามพี่เขาว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างงี้มันจะเป็นอะไรยังไงมันสามารถทำได้จริงไหมจากที่พี่เขาอธิบายให้ฟังแล้วก็จากที่อ่านสัญญาก็รู้สึกสบายใจได้เยอะเลยค่ะขายดาวถ้าเกิดว่าเราทำกันเองอะไรประมาณเนี้ยค่ะปัญหาน่าจะเยอะเราไม่ได้มีความรู้ตรงนี้ด้วยถ้าเกิดว่ามีคนกลางหรือคนที่เขาทำแบบนี้อยู่แล้วเป็นมืออาชีพอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะดีกว่าทำเอง
เอ่อผมประกอบธุรกิจให้บริการรถเช่าครับ มีรถให้ลูกค้าเช่าเอ่อรวมห้าปีแล้วครับเอ่อวันนี้ซื้อ เอ็ม จี สองคันครับ เอ็ม จี สาม กับ เอ็ม จี ห้า ครับก็รัดกุมพอสมควรครับ เยอะเลยครับรัดกุมเกี่ยวกับผู้ผู้ขายรัดกุมมากครับ
รับรถที่นี่ไปดูแลกี่คันแล้วคะ
เก้าคันแล้วครับ ผมครับ ผมผ่อนตรงดีครับติดต่อได้ตลอดครับคนขาย
เมื่อตอนก่อนโควิดผมเคยมีรถกระบะอยู่แต่คราวนี้มันพอสภาวะเศรษฐกิจมันไม่ดีเนี่ยเราก็เลยจำเป็นต้องคืนรถกับไฟแนนซ์หลังจากวันนั้นมาก็จนจนบัดนี้ก็ สี่ห้า ปีละครับก็เลยไม่มีรถใช้ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ไม่มีอะไรครับซับซ้อนครับเมื่อกี้ลองอ่านดูแล้วก็ก็แฟร์ดีครับหลังจากที่เข้าไปดูในเพจเราอธิบายในถึงสิ่งที่เราต้องการเขาก็หารถให้ตรงกับความต้องการกับเราเลยได้เลยการบริการก็มีน้องๆในทีมงานของทางร้านเขาออกมาดูแลแล้วก็พามาทดสอบรถแล้วเราก็ประทับใจครับ
รัดกุมดีมากเลยครับ แล้วก็น่าเชื่อถือปลอดภัยครับผมเอ่อผมเป็นกราฟิกฟรีแลนซ์ครับ ซึ่งไม่น่าจะออกได้ด้วยซ้ำแต่ที่นี่ก็ออกได้ดีมากเลย ดีมากเลยครับ ดูแลทุกขั้นตอนตั้งแต่เรื่องการเดินทางเรื่องเอ่อการรับส่งดีมากเลยครับ รีวิวดีครับ แล้วก็รู้สึกว่าน่าไว้วางใจน่าเชื่อถือ
โอเคนะคะ ก็รัดกุมเหมือนเดิมค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นลูกค้าเก่านานแล้วค่ะ ด้วยทางเพจเองอะนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่เองพนักงานเองอะค่ะ อันเนี้ยก็คือทำให้มันตัดสินใจง่ายขึ้น บริการดีค่ะก็อย่างบางเคสอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบถ้าเราไม่ได้มาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไปในที่ที่เราใกล้ที่สุดอะค่ะ
วันนี้นะครับมารับ Civic เอฟ บี ปี สองพันสิบสอง ครับ คือสัญญาครับก็คือมีความรัดกุมสูงมาก มีความปลอดภัยสูงมากครับ ก็คือทำให้เราอุ่นใจมากๆเลยครับ เป็นบัตรเครดิตครับ ตอนนั้นแล้วก็มี รถจักรยานยนต์ครับ ก็คือนำไปคืนก็เลยติดแบล็คลิสต์อะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้ทำงานเป็นช่างเสริมสวยอยู่ร้านเสริมสวยแห่งหนึ่งครับ คืออยากให้ดูกรณีผมเป็นตัวอย่างเลยครับ คือแบล็คลิสต์เนี่ยไม่ต้องกลัวจริงๆคิดไว้แล้วว่ามันไม่น่าจะมีที่ไหนให้เราออกได้แน่นอน หรือถ้าออกได้ก็ต้องยากแล้วก็ใช้เงินเยอะครับ แต่มาที่เนี่ยครับนี่เลยได้เท่าที่เห็นเลยครับ เป็น Civic นะครับ แล้วก็เงินดาวน์ก็ไม่สูงด้วย แล้วก็ได้รถจริงเนี่ยครับ แล้วที่สำคัญบริการดีมากๆ แล้วเนี่ยครับเวลานี้สามทุ่มกว่าๆแล้วนะครับ ทีมงานก็ยังให้บริการอยู่ขอบคุณมาก
น่าเชื่อถือปลอดภัยครับ
ก็รัดกุมเหมือนเดิมค่ะ
มีความปลอดภัยสูงมาก
รัดกุมแล้วก็เป็นธรรมทั้งสองฝ่าย